ให้มันบอกกับผู้ใหญ่บ้านแล้ววางท่อออกมาถึงข้างนอกแล้วเดี๋ยว
จะทำการจับมือเต้นบัลเล่เต้นคาบาเล่
ไม่รู้ต้องถามแก้วไปบอกผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
ว่าเดี๋ยวหลัง
จับมือกันจับมือกันจับมือกัน
จะไม่อยู่อ่ะ
ใช่ใช่
วางถนนสายนี่เห็นไหม
จับไหล่จับไหล่
ไอ้ทางมัสยิดอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ทางมัสยิดอีกทางก่อน สะพาน
ที่วางสายไฟก่อน
เออ
เดี๋ยวทางโน้น
ทางนู้นไม่อยาก
ลุกขึ้นยืนก่อนลุกขึ้นยืนก่อนเร็ว
เจ๊อ้วนต้องไปไหน
เอ้ยน้องมาทางนี้มาทางนี้จับไหล่จับไหล่จับไหล่
มาแล้ว
น้องคนนี้กอดกอดกอด
กันกอดตัวไปลูก
จับมือกันจับมือกัน
ทุกคนถ้าอยากทำให้ร่างกายแข็งแรงคุณต้องออกกำลังกาย
ไม่ก็ขออยู่ข้างหน้าก็ขอป้าแล้วพี่จู
มาดาม
แล้วก็ไปถึงออสาต่อ
ตามไป
คนขนาดคือยังหนีให้เราต้องหนี
ช่วยด้วย
ก็จับจะไปจับไหล่
เอออย่าไปทำเขานะ เรานี่
เขาจะเต้นร
จะไป แค่ของที่
ทางซ้ายทางโน้นก็บอกว่าผมขับอยู่โน่นนี่เนี่ย
เออ
ไอ้อันจะมัน